คืนที่สอง เมื่อคืนน่ะฉันนอนไม่หลับเลยฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากถ้ำอยู่เรื่อยๆ แต่ฉันจะตรวจสอบถ้ำแต่ค้นหาว่าสาเหตุของเสียงนั้น มันคืออะไรกันแน่
เฮ้ยเฮ้ย เอ้าสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า The Stranded Experience นะครับ ก็คือการติดเกาะนั่นเองนะ ก็คือเนี่ยเขาก็บอกว่าเราได้มาติดเกาะนะครับ แล้วเราก็เจอกับเรื่องสยองขวัญ นี่ดูจากภาพนี้ ไหนดูซิ โอ้โห รู้เลยชะตากรรมจะเป็นยังไงนะทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยทุกคน ไปเฮ้ย เราก็ได้มาติดเกาะนะครับผม อุ้ยเรือเราสนิมขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับผม ที่นี่ที่ไหน ลงน้ำได้ด้วย What's now ชื่อที่ปรากฏในเหลืองๆนี่คือชื่อเรากับเพื่อนเรานะผม อุ้ย สนิมขึ้นกันเลยทีเดียวนะผม โอ้โห อะไรเนี่ย เราต้องไปหาอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเขายืนนิ่งกันอะไรวะ เราต้องไปหา อันนี้เปล่า แต่ผมขอไปหาก่อนนะว่ามันคืออะไรวะ น่าจะเป็นพวกขอนไม้นะทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นขอนไม้นะครับ ไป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  เช็คก่อนว่าเพื่อนเรายังอยู่ไหมนะครับผม ยังอยู่ยังอยู่ ดูไป อ๋อ มันไม่ใช่ขอนไม้ เป็นบ้าน บ้านพักต่างอากาศด้วย เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว เราไปรับเพื่อนกันดีกว่านะผม เพื่อนอยู่ไหนวะ เริ่มมืดแล้วว่ะคุณผู้ชม แคมป์ไฟ ทำแคมป์ไฟ ไปเก็บไม้มาก่อน นี่ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะหลงนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ เขาน่าจะหลงอยู่ เดี๋ยวเราอ๋อ แล้วเอาไม้ไอ้ไม้เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนผมอีกคนไปไหนวะ อ๋อ นี่ไง ครับผม ตัวนี้คืออะไร เห็ด โอ้โห มีเห็ดดังใส่เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม โอ้ คือเราได้ใช้อะไรบ้างเนี่ย แล้วเราได้ไม้มาประมาณสองอันนะ เฟนได้ไม้มาสามอัน โอ้แล้วเขาไปเอาไม้มาจากไหนวะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือ เราต้องไปหาขอนไม้นะครับทุกคน ซึ่งกระโดดลงทะเลได้บ้าง ได้ โอ้ my god my god ไม้มันอยู่ไหนวะ อุ้ยเพื่อนเราเอามาแล้วเหลือ กำลังจะหมดละกำลังจะเสร็จแล้วกำลังจะเสร็จแล้ว เข้ามาหาไม้ไม่เจอเลยว่ะคุณผู้ชม อันนี้ผมพูดจริงนะผมหาไม้ไม่เจอเลยนะครับ ผมพูดจริง อันนี้คือพูดจริง อันนี้คือพูดจริงนั่นแหละ โอเคนะตอนนี้คือ โอเคนะครับตอนนี้นะเพื่อนผมก็ได้ก่อแคมป์ไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโอ้สวยงามครับผมเสมือนจริงอยู่นะเหมือนจริงอยู่ โอ้เหมือนจริงมากโดยเฉพาะเอฟเฟกต์ไฟเนี่ย โคตรเหมือนอ่ะ อันนี้น่าจะจุดไว้เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายนะครับผม อ่า นี่คือบ้านของเรานะครับนี่บ้านพักของเรา โอ้ โอ้ โอ้โห เราจะไปไหน อันนี้คืออะไรอ่ะกล้องเหรอวะ ไม่ใช่น่าจะเป็นขาตั้งกล้องเดี๋ยวไป เอาขาตั้งกล้องมาเลยเพื่อนปีนเลย พี่แกปีนเลยนะอ๋อ เอาเสื้อผ้ามาทำอะไรวะ ใส่ดิใส่ดิ ใส่ ใส่ไม่ได้ What the heck อ๋อเอาไม้มาไม่ใช่เสื้อผ้ามา แล้วกูต้องทำอะไร โอ้โห เอ้าทำไมใส่ไม่ได้อะ เดี๋ยวผมลืมทำอะไรไปบางอย่างวะ ใส่ยังไงวะ ใส่ไม่เป็น ท่านผู้ชมมันใส่ยังไง ใส่ยังไงวะเนี่ย เอ๊ะ หมดเลยนะผม นี่ อันนี้เป็นอะไรวะ คืออะไรวะ ยังเก็ตเลยวิ เราต้องทำอะไรต่อวะเนี่ย ฟ้าก็มืดใช่ เก็บเห็ดเหรอ ไม่สิเก็บ ทำอะไรแล้วกูทำอะไร งงหมดแล้วท่านผู้ชม เราต้องรีบไปนอนเดี๋ยวนี้นะ อ๋อโอ้โหวับถึงที่เลย แล้วนอนเลยนะผม เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาไปไว้ที่อื่นกัน เกิด What อะไรอะ
คืนที่สอง เมื่อคืนน่ะฉันนอนไม่หลับเลยฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากถ้ำอยู่เรื่อยๆ แต่ฉันจะตรวจสอบถ้ำแต่ค้นหาว่าสาเหตุของเสียงนั้น มันคืออะไรกันแน่
โอ้ my god เราว่าไปที่ไหนวะเนี่ย นี่มันถ้ำอะไรอะผู้ชม เฮ้ย ถ้ำอะไรครับเนี่ย เอ้าแล้วแล้วแล้วทำไมเพื่อนผมไม่ถูกปั๊มด้วยวะอีกคนหนึ่งอะ หรือเขาว่าไปแค่ผมตอนนี้ เอ้า ถ้ำอะไรคุณผู้ชม เฮ้ย ไหนวะ ที่ไหนวะเนี่ย เออเฮ้ยโครงกระดูกมนุษย์ ไหนกดดูสิ น่าจะนี่มันโครงกระดูกมนุษย์นี่ น่าจะเป็นคนที่เคยเข้ามาที่ถ้ำนี้นะครับผม แล้วก็ตายด้วยน้ำมือของบางสิ่งบางอย่าง เฮ้ยเฮ้ย กู รันแบ็กเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า หนีไม่ทัน ตายครับผม เพื่อนคนที่มีแคมป์ไฟก็ไม่เปิดแคมป์ไฟครับผม เก็บเฉยเลยนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย